สวัสดีครับพล thana_pon นะครับหรือว่าพลคนคิวครับ
สวัสดีครับbbenzalert นะครับ
สวัสดีครับภูนะครับ
สวัสดีครับผมไมเคิลครับ
เป็นยังไงบ้างถ่ายไปกี่ EP แล้ว18หรือ16นะ
16 เป็นรายการออนไลน์ครับ
16ครับ
Boy Journey ภารกิจ
คนถ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Change เรารู้สึกยังไงบ้างเป็นส่วนหนึ่งของ Change แล้ววันนี้
ก็คืออย่างแรกที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่เราจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Change เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย แล้วก็พอได้มาเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Pit Babe The Series เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกของ Change Original ด้วย แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่มันยากที่จะอธิบาย และด้วยความคาดหวังของทั้งพี่เอพี่ชอตด้วยด้วยความคาดหวังของนักแสดงทุกคนด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างด้วยการแสดงเองที่เราค่อนข้างที่จะเรียนค่อนข้างที่จะหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มันน่าจะ ปนความดีใจปนความแบบ ตื้นตันใจตื่นเต้นไปด้วยในมวลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เด็กสุด
ใช่เด็กสุดครับ
เด็กสุด
น้องเล็กเป็นยังไงบ้าง พี่ๆดูน่าจะดูแลได้
เรียกได้ว่าพี่ๆดูแลเป็นอย่างดีครับ
โอเคครับ
มีเหมือนแบบเป็นทั้งคนที่คอยแนะนำคอยสอนแล้วก็คอยช่วยเหลือภูในเรื่องต่างๆ แบบภูอาจจะใหม่กับวงการนี้ ก็เลยลองขอคำแนะนำแล้วก็ พยายามฝึกฝนตัวเองให้ ได้เท่ากับคนอื่นครับ พยายามเต็มที่ครับ
ครับผม
ความรู้สึกที่ได้มา ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้มาร่วมครอบครัว Change
อ๋อครับก็ต้องบอกว่าอย่าง พอได้เข้ามาร่วมที่นี่นะครับผมเราก็รู้สึกในตอนแรกเราก็รู้สึกดีใจมากนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ ชอบพี่ชอตอยู่แล้วครับ ชอบอยู่แล้ว แล้วพอเราได้มาทำงานครับอย่างมาถ่าย Boy Journey ครับเราก็ได้เหมือนได้มาทำงานกับทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วเราก็ได้พัฒนา skill ของเราที่เราแบบ เราได้มาเจอทำงานที่มืออาชีพจริงๆเนี่ยครับเราก็ได้เรียนรู้ต่างๆมากมายครับเราก็ได้เจอเพื่อนๆที่ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่น่ารักทุกคนนะครับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆก็ทำงานกันอย่างผมค่อนข้างมีความสุขในตอนทำงานแล้วก็สนุกสนานครับ
ครับผมก็ดีใจครับเป็นดีใจที่ได้เป็นอีกเสียงหนึ่งในการผลักดันของซอฟต์พาวเวอร์ครับ ของเรื่อง Boy Love ครับผลักดันที่ว่าสนับสนุนเรื่อง LGBT เรื่องความเท่าเทียมนะครับก็เหมือนดีใจได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ในการผลักดันซีรีส์เรื่องนี้ให้ออกมาครับ
ขอบคุณครับ
สลับ
สลับอีกสี่คนเข้ามา อีกคนนึง แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับนัทสุพนัทครับ
สวัสดีครับท็อป 10 ครับ
สวัสดีครับป๊อปครับ
สวัสดีครับพาเวลครับ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมครอบครัว Change เนาะแล้วก็ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ครับจริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ยิ่งพอรู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเป็น Boy Love เรื่องแรกของ Change ด้วยก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจมากๆตั้งแต่ตอน cast อะครับที่มีการประกาศแล้วก็พอรู้ว่าได้เล่นก็ มันเหมือน ก็หยุดมีหยุดงานไปแบบพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งได้ร่วมงานกับ Change ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ก็จะตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สำหรับท็อปก็ตื่นเต้นครับครั้งแรกคือตื่นเต้นเลย แล้วก็ตอนที่เขาประกาศก็ดีใจมากครับว่าเราเนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Pit Babe The Series ของ Change Original ก็ วันนั้นเป็นวันที่แบบตัวเองดีใจมากครับ ดีใจ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจครับผม
ครับถ้าพูดตามตรงก็คือตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เราก็อยากทำงานอยู่กับบริษัทของ Change 251ด้วย เพราะว่าเราก็เคยดูทางตัวละครแล้วก็ เราเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเนื้อหาที่เชนทำมามันเป็นค่อนข้างที่จะเข้มข้น บวกกับที่ว่าพอมันบวกกับตัวนิยายขึ้นไป ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นนิยายที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ก็เลยค่อนข้างหวังกับเรื่องนี้ครับ แล้วพอได้รับเป็นตัวละครหนึ่งในนั้น ก็เลยรู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับก็ เหมือนทุกคนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่า casting มากันนานมากแล้วก็ปรับหลาย ๆ อย่างทั้ง look ทั้ง acting skill ทุกอย่างครับแล้วก็ มันถึงวันที่เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ แล้ว แล้วผมก็เหมือนเป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีได้เล่นวายโปรเจกต์ใหญ่ของพี่ชอต BL เรื่องแรกของ Change Original ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีใจมาก ๆ แล้วก็อยากเปิดกล้องแล้วก็ สู้ไปแล้วครับ
โอเค ไปสี่คนโลก
Yes.
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผม pingobrnithi ครับ
สวัสดีครับ สายลับเหมวิทย์ครับ
สวัสดีครับลีอัศวีครับ
สวัสดีครับกาฟิลพันทัศน์ครับ
ครับ
ต้องวางไม้แบตต้องมานั่งเล่นซีรีส์วายเราพร้อมแค่ไหน
ก็มีความแตกต่างกันระหว่างวงการกีฬากับวงการบันเทิง ตัวผมเองก็อาจจะยังใหม่กับวงการบันเทิงนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีมากๆที่ได้ casting เข้ามาอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เรามาทำงานผม ยิ่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว 5 เดือน เริ่มมีความรู้สึกแบบพิเศษกับพวกเขาในกลุ่ม พิเศษพิเศษแบบที่
พิเศษกับใคร ดูจากสีหน้าแล้วพิเศษกับใคร
คือมีความรู้สึกพิเศษกับทุกคนจริงๆฮะคือมันแบบบางทีในคลาสการแสดงอย่างเงี้ยครับมันมีการเรียนการสอนว่าเราอาจจะเป็นต้องมีการ sync energy กันมองหน้ากันแล้วก็ลองเดาใจกันแล้วก็บางที perform บนเวทีอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับการเล่นกีฬานะก็มันก็เป็นทีมเวิร์กซึ่งยิ่งเราได้แบบว่า sync energy กันแล้วก็ อย่างที่บอกครับรู้สึกพิเศษกับพวกเขา ไม่เหมือนกับที่อื่น
อันนี้คือเป็นการแสดงครั้งแรกของเราเลยป่ะ
ใช่ครับ
ก็คือหยุดทั้งตีแบดหยุดทั้งการเป็น MC Live ของเราเลยเข้ามา
ใช่ครับก็มาทุ่มเททางด้านนี้ด้วยครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยครับ
ประวันได้
เออ
ประวัน
ประวัน
อ่ะพี่สายเราเป็นรุ่นพี่สุดไหม
พี่ใหญ่
เพื่อนกันครับ
ตัวเลยเนอะ
อยู่ในวงการมานานไง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราต้องมาเล่น boy love มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเจอมาไหม
ครับ ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับทุกคนแหละครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่เรื่องนี้ก็เป็น boy love เรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็เป็น boy love เรื่องแรกของทาง Change Original ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมโปรเจกต์ครับ แล้วก็พอการทำงานได้ร่วมงานกับน้องๆทุกๆคน ครับผม
ชอบอยากที่จะดึงเข้ามาว่า
หลายๆ หลาย ๆ งานหลาย ๆ อีเวนต์แล้วครับ ก็รู้สึกว่าพวกเราจอยกันแล้วก็สนุกสนุกกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆงานครับผมแล้วก็พวกเราก็ คาดหวังว่า พอเราได้เริ่มเปิดกล้องแล้วเนี่ยพวกเราก็จะสนุกไปกับมัน แล้วก็ ตั้งใจไปกับมัน แล้วก็อยากให้ทุกๆคนที่ได้รับชมผลงานของพวกเราเนี่ยสนุกไปเหมือนที่เราก็สนุก ที่จะ present ให้ทุกคนดูด้วยครับ
เราสัมผัสเคมีอะไรเหมือนเพลงเขาไหม
ความรู้สึกพิเศษอะเหรอ
ความพิเศษ
มีเราสัมผัสไหม
ความพิเศษอะความพิเศษก็อย่างที่ปิงบอกครับ มาต้องสัมผัสทุกคนแล้วก็แตกต่างกันไปความทุกคนจะมีความแปลกเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่ความอะไรเป็นความแปลก
ความแปลกครับ คือถ้าอยากรู้ว่าใครแปลกอะไรยังไง ไปสังเกตในรายการดู อันนั้นคือ ตัวตนแล้วก็อาจจะเป็นแค่เรียกน้ำย่อย ต้องติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้คือผลงานชิ้นแรกหรือเปล่า
เคยมีมาก่อนแล้วฮะ
เป็นยังไงบ้างมาอยู่กับผู้ชายเยอะๆเราตื่นเต้นไหมเพราะต้องเล่น boy love ด้วย
โหต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เพื่อนผู้ชายน้อยมาก เพื่อนผู้ชายน้อยมากแล้วแบบไม่ค่อยได้คลุกคลีอะไรกันแบบนี้ไงแล้วการปรับตัวของเราก็ยิ่งยากมากขึ้น ก็ตั้งแต่ได้ไปเรียนเวิร์กช็อปไปเรียน acting กัน 8 คนก่อนหน้านี้ก็ทำให้เราเริ่มเรียนรู้
สนิทกันมากขึ้น
เริ่มเรียนรู้พฤติกรรมนิสัยของแต่ละคนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เข้าควรเข้าแบบนี้ คนคนนี้ควรเข้าแบบนี้ใช่ มันทำให้เรารู้เทคนิคในการเข้าหาคนมากขึ้นครับ แล้วก็เป็น boy และเอ้ย boy love
boy love boy love ใจเย็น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 
เป็น
นี่ให้คะแนนจิตพิสัยนี่นะ
ก็เป็น boy love เรื่องแรกของผมเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเหมือนกับที่เชนคาดหวังเหมือนกันก็จะพยายามทำให้มัน ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจกับมันมากขึ้น
กาฟิล
ครับผม
จากที่เล่นละครปกติมาจะต้องมาเล่น boy love เรารู้สึกไงบ้างมันแตกต่างไหม feel อะ
feel เหรอครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า feel มันแตกต่างกันยังไง เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย แต่ก็รู้สึกได้ว่าการที่มาอยู่กับ คนแบบทั้ง 12 คนที่มันแตกต่างกันเนี้ย แล้วพอมันมาเป็นทีมทีมหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีความแตกต่างระหว่างการที่เราแบบไปแสดงละครกับการที่เราแบบอยู่กับกลุ่มเพื่อนจริง ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งมันมีความแตกต่าง ของมันอยู่ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็แบบผมรู้สึกชอบมาก
แล้ววันนี้เรารู้อย่างว่าใครเป็นพีทใครเป็นเบฟ หน้าเราอย่าเลิ่กลั่กเรามีพิรุธอย่างเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยนะนี่ปิงหน้าเรามีพิรุธเลย
คือก็ ผมรู้ว่าทุกคนแบบว่ากำลังรอลุ้นกันอยู่แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนติดตามภายใน
ไม่พี่ถามว่าเรารู้ไหม
คือยังไม่รู้ครับ
อย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
ยังไม่รู้
แต่ดูสายลับอยากพูดสายลับรู้ยังว่าใครเป็นพีทใครเป็นเบฟ
ตอนนี้รู้แค่พี่สตาร์ทไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้รู้พร้อมกัน EP 16 ดีกว่าดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่
เราจะไหนรายการจะได้ดูเมื่อไหร่ EP 16
EP 16
ภายในปลายเดือนมิถุนายน
ให้ตัวแทนฝากฝังพวกเรา 12 คนใครก็ได้มา เอากันนะ
อลี
ไม่
เร็ว
พี่ใหญ่พี่สายพี่ใหญ่เดี๋ยวผมบอกช่องทางก็ได้
โอเคโอเค ครับก็อยากฝาก พวกเราครับทั้ง 12 คนนะครับผม อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมรับรองว่าสิ่งที่พวกเราพยายามแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาเนี่ยอยากให้เพื่อทำเพื่อทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็ สิ้นปีนี้ได้รับชมกันแน่นอนครับสำหรับซีรีส์ Pit Babe The Series ครับ
ครับก็ส่วนลีก็อยากจะฝากถึงทุกคนที่อยากจะติดตามพวกเรา แล้วก็ฝากช่องทางการติดตาม ก็คือติดตามได้ทั้ง Facebook Instagram TikTok และ Twitter search คำว่า Pit Babe The Series นะครับ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มเลยนะฮะ แล้วก็วันพฤหัสนี้อย่าลืม Boys Journey EP 12 นะครับ สนุกมันฮาแน่นอนครับ ฝากด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ